ขอนอนด้วยขอ ถ้าเสนอเงินมาก็จะห้าสิบห้าสิบอยู่ มีแบบเปิดของลับตัวเองมาให้ดูอย่างเงี้ยผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยเราก็ดูสิครับเราก็ <laughs> ว้าวไม่มีเราดูแบบเงียบๆพอนั่งดูอยู่ด้วยกันเออก็ประเมินว่าเออมันก็กลมกล่อมดี
มีการประเมิน
<laughs>
ไดเรคแปลกๆแบบนี้ไหมแบบขอดู
โห
ขอซื้อขออะไรอย่างเงี้ยขอกิฟต์
ขอนอนด้วยขอ เออ
เสนอเงินด้วยไหม
ไม่ยังยังไม่มีเคยยังไม่เคยมีเสนอเงินมาถ้าเสนอเงินมาก็จะห้าสิบห้าสิบอยู่
อ่าแปลก
<laughs> ไม่ใช่แต่ว่าก็มีแบบเปิดของลับตัวเองมาให้ดูอย่างเงี้ยผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราทำไง
เราก็ดูสิครับเราก็ <laughs> เขาส่ง
ไปดูเดี๋ยวนี้
<laughs> ก็เขาส่งมาให้ดูเราก็ดูแต่ว่าเราก็ไม่ได้ไดเรคตอบกลับเขาไปหรอกแต่เรารู้สึกว่า คือของพวกนี้มันเราเป็นสาธารณะเนาะเราก็คนส่งมาเราก็ เราก็แค่แบบทำใจรับมันไป ใช่เราจะไปห้ามเขาก็ไม่ได้เราไม่ห้ามคนส่งมาได้
เรามีการตอบกลับไหมว้าว
<laughs> ไม่มี
ไม่มี
ว้าวไม่มีเราดูแบบเงียบๆพอเรารู้แล้วอ๋อเออเออเป็นงี้โอเค
เออ
แล้วก็อ่ะปล่อยผ่าน
แฟนแฟนเรารู้ไหมแฟนเรา
รู้ครับก็เอาให้ดูนั่งดูอยู่ด้วยกันเออก็ประเมินว่าเออมันก็กลมกล่อมดี
มีการประเมินมีการประเมินว่ากลมกล่อมด้วยเหรอ
<laughs> เขาก็หมายถึงว่าผิวพรรณเขาดูนวลดี ผิวแขนผิวอะไรเขาอย่างเงี้ย
อ่าแบบใหม่เนาะ
เออเขาเขาดูโอเคดีเนี่ยไม่เชื่อแล้วผมร้องเพลงพระเนี่ย ร้องเพลงพระจริงไม่ได้ขัดเกลาอะไรเลยเนี่ย